สวัสดีครับ วันนี้เราไม่ได้กลับมากับรถพับ <laughs> ไม่ได้มาขายของด้วย ไม่ได้มาอะไรเลย เอามาอวดรถเฉยๆไปดูกันดีกว่า อยากจะบอกว่าความสุขของจักรยานของผมเนี่ย จริงๆแล้วผมเล่นอยู่ไม่กี่อย่างนะ ผม หนึ่งคือจักรยานพับเนี่ยมาอันดับหนึ่งแน่นอน ทุกวันนี้ใช้แต่จักรยานพับ ไปไหนมาไหนก็ใช้แต่จักรยานพับนะครับผมเวลาไปทริปไปเที่ยวปั่นเล่นอย่างเงี้ยใช้จักรยานพับผมว่ามันสะดวกนะครับ แต่ว่า ความสุขในการแต่งจักรยานของผมเนี่ยมันเริ่มต้นมาจากรถจักรยานวินเทจเหล่านี้เนี่ยแหละนะครับ วันนี้ก็เลยเอาคันหนึ่งคือในอนาคตผมก็คงทำคลิปลักษณะนี้เรื่อยๆนะ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าความสุขของผมแล้วกัน ผมมีจักรยานวินเทจสักคันหนึ่งแล้วก็เอามา โชว์ให้ทุกท่านดูแล้วกันว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆกันดีกว่านะ จักรยานคันนี้นะครับมันคือ Colnago Colnago Super นะครับผมมันเป็นรุ่น Colnago Super ซึ่งมัน ดูดีอ่ะดูดีดูสวยเลยนะครับผม มันเป็นรุ่นพิเศษที่มันเป็นท่ออะไรนะ เดี๋ยวให้ดูตรงท่อดีกว่า ท่อด้านล่างเนี่ยตรงเนี้ย มันจะเป็นมะเฟือง สังเกตดูถ้าเกิดว่าใครรูปดูมันจะรู้ ในวิดีโออาจจะมองเห็นไม่ชัดนะครับผมท่อด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นมะเฟืองส่วนท่อด้านบนเนี่ยมันจะเป็นท่อจีบ ลักษณะนี้ ไม่รู้เห็นเปล่า ชึบ ชึบ โอ้โฟกัสยากมาก <laughs> ที่จะให้เห็นได้นะครับผม มันคือ Colnago รุ่นซูเปอร์นะครับผมซึ่ง ส่วนตัวเนี่ยเราก็ชอบความเป็นวินเทจมันมากๆผมก็เลย ได้มาคือตอนที่ได้มาเนี่ยมาทำสีมาอยู่แล้วนะผมก็เลยไปทำเปลี่ยนเป็น Eddy Merckx และใช้สีส้มเนี่ยแหละ ทำไมต้องเป็น Eddy Merckx คือสมัยก่อนเนี่ย Eddy Merckx ปั่นให้กับ Colnago ก่อนที่เขาจะทะเลาะอะไรกันย้ายค่ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย Eddy Merckx พอที่ปั่นให้ Colnago เนี่ยเวลาเขาคาดท่อเขาจะคาดท่อชื่อตัวเองลักษณะนี้ มันก็เลยกลายเป็น Colnago Eddy Merckx ไปโดยปริยาย ถ้าเกิดสายวินเทจมาเห็นสายวินเทจจ๋าๆนะเห็นอาจจะแบบไม่ชอบมากนักสำหรับลักษณะนี้เพราะว่าด้วยความที่ว่า ผมทำสีมา <laughs> ผมทำสีมาทั้งคันเลยทำใหม่เก็บใหม่หมดคือส่วนตัวเนี่ยผมเป็นคนชอบให้มันแบบมันดูสวยอ่ะมันดูแบบดูคลาสสิกดูดีเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลามันสีถลอกปอกเปิกเยอะๆผมก็จะไม่ค่อยอินละสำหรับตัวเองนะครับผม ผมก็เลยไปทำเก็บสีมาทั้งใหม่หมดทำสติกเกอร์ใหม่หมดนี่ ถ้าเกิดว่าดูตรงคอด้านหน้าเห็นไหม มันจะเป็นรูปหน้า Eddy Merckx ผมไม่รู้จะโฟกัสยังไงให้เห็นได้นี่เป็นรูปหน้า Eddy Merckx ซึ่ง ในแต่ก่อนหน้านี้เวลา Eddy Merckx ปั่นเนี่ยก็คือใช้แปะสติกเกอร์อย่างนี้เลย คาดท่อด้วย Eddy Merckx ลักษณะนี้ ผมทำสีมาจากร้าน Cock and Roll นะตรง นวลจันทร์ แถวๆถนนนวลจันทร์ สีเนี่ยเป็นสี powder coat ทั้งหมด ผมว่าเขาทำงานออกมาเนี้ยบแบบเนี้ยบสุดๆอ่ะคันนี้อยู่ผมมาอุ้ยน่าจะเกือบ10 ปีแล้วมั้ง ปั่นก็ไม่ค่อยได้ปั่นนะเก็บไว้ดูเล่นสวย <laughs> เก็บไว้ดูเล่นสวยดีนะครับ ล้อตัวนี้เนี่ยผมใช้ล้อ Mavic Open Pro เป็นขอบล้อ Mavic Open Pro นะแต่ดุมเนี่ยเราก็ใช้ของ Dura-Ace Dura-Ace มันตัวนี้มันเป็นรุ่น 7400 นะหรือ 7401 คือถ้าเกิดสายวินเทจ เห็นอาจจะ นึกออกด้วยความที่ผมเนี่ยเล่นแบบ เขาผมเล่นสายนี้จริงๆแต่ว่าผมแบบไม่ได้ถึงขั้นแบบว่า100%ทั้งนั้น 100% นะอาจจะมีพูดรุ่นผิดกันบ้าง ตัว shifter ผมก็ใช้ตัว Dura-Ace 7400 นะ เพิร์ shifter ตัวนี้ได้มาสวย มากนะครับผมเนี่ยหน้าตามันดูดีมาก ผมเก็บรายละเอียดหมดเลยอ่ะตัว stem ก็เป็น Dura-Ace นะครับผมตัวถ้วยคอเป็น Dura-Ace ตัวหลักอานก็ Dura-Ace หมดทุกอย่างชุดขับเป็น Dura-Ace ทุกทั้งหมดนะครับผม ตัว ไออะไรนะอานตัวนี้ใช้ San Marco ตัวนี้ใช้ San Marco Max มันเป็นรุ่น Concorde อะรุ่น Concorde รุ่น Concorde นี่เห็นไหม แต่ว่าเป็นตัว Max ก็คือมันใหญ่ขึ้นมาหน่อยเวลาปั่นก็จะได้ปั่นง่ายขึ้นมา เนี่ยแหละความสุขของผมในการเล่นจักรยานช่วงแรกๆเนี่ย เราก็เล่นหลายอย่างเนอะไม่ว่าจะเป็นตัวเสือภูเขาเสือหมอบเล่นหมดแต่ ผมมาจบอยู่ที่วินเทจเพราะว่า ปั่นแล้วมันใช่อ่ะสังเกตดูว่าจักรยาน พับของผมก็จะออกแนววินเทจนะไม่ว่าจะเป็นตัว Dahon Boardwalk Dahon D Zero ผมจะเน้นแนวนี้เลย <laughs> ด้วยความชอบส่วนตัวมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับผม อ่ะคันนี้ไม่ได้มีไว้ขายเอามาอวดให้มันเห็นภาพว่ามันก็ จักรยานเนี่ยมันไม่ได้มีแค่จักรยานพับนะครับผมมันก็จะมีจักรยานหลายๆแบบถูกต้องไหม แต่ละคนชอบไม่เหมือนกันแบบผมเนี่ยพอเรามาชอบวินเทจแต่การใช้จริงจักรยานพับมันสะดวกเราก็แต่งจักรยานพับเป็นแนววินเทจได้ บางคนชอบแนวสปอร์ตแบบว่าหรูหราดูดีแล้วก็แต่งจักรยานพับให้มันเป็นสปอร์ตซิ่งได้มันได้หมดเลยครับผมสำหรับพวกนี้นะอ่ะอันนี้เป็น Colnago รุ่นซูเปอร์ Eddy Merckx Eddy Merckx <laughs> ละกันคาดท่อ Eddy Merckx ทำสีมาเรียบร้อยต้องขออภัยทุกท่านนะถ้าเกิดใครจะคอมเมนต์ว่าแบบว่าโอ้เสียดายไม่น่าทำสีเลยก็คอมเมนต์ได้นะครับผมว่า <laughs> แต่ บางครั้งเราชอบประมาณนี้ผมอยากจะบอกว่าชอบแบบไหนปั่นแบบนั้นมันสบายใจที่สุด นะครับผม สำหรับวันนี้ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่ดูคลิปนี้กันมา วันนี้ไม่มีอะไรเลยเอามาอวดเฉยๆเลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าขออวดรถตัวเองบ้างวินเทจผมมีอีกหลายคันเดี๋ยวรอบหน้าเอาคันอื่นมาทำคลิปใหม่ด้วยนะครับผมอันนี้เป็นไอเดียเฉยๆสำหรับวันนี้ยังไงก็สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้า
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ จะได้ถึง1 ล้าน sub ไวๆ